แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสิทธิโชค คุณสายฟรี V8 คุณน้ำแชท .jpg คุณปกป้องที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ วันนี้เห็นหน้าปกแล้วเฮ้ยพี่อะไรวะ ครั้งเมื่อวานมึงก็จัด Spike Brother ไปแล้ว วันนี้ทำไมมึงจัด Spike Brother อีกนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ไอตัว deck ที่ตัวจัดนั่นน่ะ หลักๆ deck ทุก deck ที่จัดแอตโตจะถ่ายในวันแรกๆที่ deck ออกมาเลย แล้วก็จัดจากการคำนวณระหว่างของการ์ดที่เป็นการ์ดจริงที่เป็นแบบการ์ด tabletop กับการ์ดใน Zero ที่มีความการที่มี รูปแบบในการเล่นที่คิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดของ deck นั้น มาคำนวณรวมกันแล้วก็ใส่ประมาณนี้หลักๆ ก็จะเป็นของใหม่ล้วนๆนะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะแต่ก็จะไม่ได้มีการเล่นที่รุนแรงเพราะว่าสุดท้ายแล้วในบาง deck ของหาไม่ได้ยิ่งในบล็อกเนี่ยคืออัตราการครบมันก็ต่ำพอสมควร แต่ทีเนี้ย วันที่อัดเนี่ย จริงๆมันอยู่ในวันที่ 12 นั่นแหละ ซึ่งเจ้าตัว clan event ของ Spike Brother มันจบไปแล้ว แล้วก็แอตโต จัดสายหนึ่งขึ้นมาเล่นๆ คือแลกของแลกแลกแลกมาแล้วตอนแรกอ่ะมันเนื่องด้วยว่าของมันไม่ครบเว้ย พอของมันไม่ครบอ่ะเราก็เลยเอาของเก่ามายัด เพราะว่าของเก่าใน clan Spike Brother มันเป็น clan event มันมีอยู่แล้ว เราก็ยัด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 เข้าไปเต็มเลย พอยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็เลยทำให้กลายเป็น deck อันนี้ขึ้นมา ซึ่ง deck เนี้ยในวงเล็บ เราจะไม่ได้วงเล็บชื่อตัว เราจะวงเล็บว่ามัน aggressive มากเลย คือมันเป็น deck ที่แบบ รุนแรงก้าวร้าวดุดัน อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันทั้งดู aggressive มากๆเลย แล้วก็ดูแบบ เหี้ยอะไรวะมากๆเลยในระดับหนึ่งด้วยนะครับอ่ะไปดู list กันเลยครับ นี่คือ list ของมัน อาจจะดูแปลกๆอ่ะเดี๋ยวขอไล่ก่อนเลย นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรเป็น keyword สำคัญของไอตัว deck นี้เหมือนกันนะครับ มาที่ตัวเริ่ม Mega Trainer อันนี้อยู่แล้วนะครับ จริงๆจะหาตัวเริ่มดีกว่านี้มีไหมยังรู้สึกเฉยๆอยู่ เพราะว่าหนึ่งเลยครับตัว Mega Trainer เองยังสามารถหาเกรด1หรือต่ำกว่าอะไรก็ได้ขึ้นมือ ตรงเนี้ยเรายังไปหาเกรด1แล้วเอาเกรด1ขึ้นมาอยู่บนมือได้ เหมือนหนีอ่ะ เหมือนจริงๆก็เอา Mega Trainer หนีขึ้นเป็นเกรด1แล้วก็ไว้เอาเกรด1มา boost 2เกรด1ครับในส่วนของเกรด1ทิ้งไต4อันนี้จำเป็น แล้วก็จะมีไอ้ตีนหนาม ตีนหนามถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับ ตีนหนามใส่4แม่งเลย นะไอ้ Frog Rider เนี่ย แล้วก็ทีเนี้ยตรงนี้มันที่เหลือ5ที่เนี่ย มันคือความรู้สึกล้วนๆ ก็ มันจะมีแมวครับกับไอออกตัวนี้ ซึ่งออกเป็นของเก่านะ เป็นหัวแรงของเก่า ที่เราต้องการในเกรด1ทั้งหมด คือต้องการ unit 7,000 ทั้งหมด เราเลยไม่ใส่ PG แม่งเลยครับ เพราะว่า PG เล่นแล้วรู้สึกว่า Clan มัน aggressive จัดตรงที่ว่ามันก็มีขาเดียวอยู่แล้วอ่ะไม่รู้จะใส่ PG ไปรับทำไม คือถ้าทำท่ามันไม่ติดกูก็ตายเลยง่ายดีนะครับ ก็เลยใส่ทุกอย่างเป็น 7,000 หมด แล้วก็เลยใส่แมวชาร์จอ่ะแมวชาร์จ ใส่มา 2 ใบ อันนี้เผื่อแบบว่าไม่มีตัวเล่นจริงๆ แมวชาร์จยังถือว่าเล่นได้ ยังกระโดดออกมาได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยถามว่าพี่จะใส่ทำไมว่าลงมา soul charge 1นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแต่คือมันค่อนข้างมีส่วนจำเป็นในการเล่นพอสมควร มาที่เกรด2ครับ จริงๆเรายังไม่ได้แก้ list เกรด2นิดนึงนะครับ หลักๆเนี่ยอยากให้เพิ่มตรงนี้เป็น 4 ใบ เพราะอันนี้เป็น deck ที่ไว้เล่นก็เลยเพิ่งแรกนี่ครบก็เลยยังไม่ได้รีไอ้นี่ไอ้ตัวรับ boost เนี่ยค่อนข้างเก่งและกวนส้นตีนเลยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเอา counter blast 1เอาอะไรก็ได้1ใบเข้า soul ตอนตี van ถูก boost หาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวมันเองจากในกองเนี่ยลงมาในช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ วงเล็บนะที่ว่างอยู่นะครับบวก 5,000 โอเค แล้วก็ key หลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งของ deck มันก็คือตัวนี้ ถามว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้ติดชาร์จ gen break 1แต่ gen break 1ถ้ามันติดอยู่ในภาวะชาร์จบวกหมื่น มันมีความจำเป็นในการเล่นในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ key หลักสำคัญอีกตัวก็คือบาร์กี้ นะครับ จริงๆเราจะใส่เยอะไปเลยก็ได้นะ แล้วก็แต่จริงๆต้องบอกเลยว่าบาร์กี้ค่อนข้างสำคัญครับ แต่ตัวเก่านิดนึงนะครับ คือจริงๆอ่ะใน list ตรงเนี้ยเราสามารถใส่เนี่ย4 4 มันก็เป็น8แล้วใช่ไหมอันเนี้ย2 3ก็ได้ คืออันเนี้ยเรายังไม่ได้แก้ list เฉยๆนะครับ แต่ว่าหลักๆคือมันถ้ามีไม่ครบมีรับ boost 3ตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเล่นได้นะ แล้วก็ตัวนี้จริงๆถามว่าได้ใช้ขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกยอมรับเลยแหละ ว่า ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เพราะลงมาคือ soul หมดแล้วนะครับ หลักๆตัวที่เติม soul เองอ่ะนั่นแหละก็ถึงมาว่าเผื่อได้ใช้ตัวนี้หรือได้ใช้บาร์กี้คือบาร์กี้ได้ใช้แน่ๆ แล้วก็มาที่เกรด2เกรด2ตัวหลักแน่นครับ ตัวหลักคือต้องแน่นเลยแหละ Rising Nova จำเป็นที่สุดต้องติด 4 เลย แล้วก็ทีนี้มันจะกระจายนะครับ มันจะกระจายไอเนี่ยใส่ไว้ 2 ใบครับ เพราะว่ามันมี skill charge เวลาถ้ามันกลับ deck อย่างเงี้ย มันยังสามารถ call ตัวลงช่องว่างได้ อันนี้เวลากดสมมุติว่าเขาขึ้น 5 เส้น 5 เราก็กดเขาค่อนข้างดี 4-5 dam เนี่ย ไอตัวนี้คือว่าพาบรรลัยกันพอสมควร แล้วก็ สองตัวนี้ให้ manage เอาเอง ใครมีอะไรเยอะ แต่ว่ายอมรับเลยครับ Juggernaut Maximum ของเก่าหลายๆคนอาจจะ จากการหาตัวมันลำบากนิดนึง ก็เลยใส่ตัวนี้เต็มมากกว่า แต่ถ้า 2 ตัวนี้มีก็ใส่สลับกันได้นะครับนะ ก็จะมีไอตัวใหม่เหมือนกันไอที่ติดชาร์จบวกหมื่นเหมือนกันเทคเหมือนเกรด2นั่นแหละ แล้วก็ Juggernaut Maximum ถามว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆ ก็คืออยากให้ใส่มัม4แล้วก็บาร์กี้4ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้าย stride ครับ ไม่มีอะไรสำคัญ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าไอตัวเฮียนี้ <laughs> ไอตัวนี้สำคัญที่สุดถามว่าทำไมถึงสำคัญที่สุดเพราะมันสามารถ search การ์ดจากใน deck ออกมาได้เลยแต่กลับกันในตัวของบล็อกมันเองในตัวของชุดมันเองที่เป็นตัวตีฮิตเหมือนกันนี่แหละและ call การ์ดหนึ่งใบจากบนมือคือต้องไปอาศัยการ์ดบนมือลงมา call ก็เลยไอโตะเลยรู้สึกว่า เอาตัวเนี้ยมันง่ายดีนะครับก็อย่างที่เห็นครับคือ trigger 1 PG ไม่มีแม่ง aggressive ตรงนี้ก่อน2คือ trigger ไม่มี heal ครับใส่เป็นคี4ดอ9ไปเลยคือต้องการมือเยอะชิบหายนะแล้วก็พุ่ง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 ชนไปเรื่อยๆนะครับวิธีการเล่น จริงๆน่าจะได้เห็น ก่อนในก่อนวันนี้น่าจะได้เห็นในช่วงเที่ยงที่เราลงอ่ะมันจะเป็นคลิปของ deck ใกล้ๆอย่างนี้แหละแต่ว่ามันจะ ไม่ยังมี PG อยู่ยังเป็นใส่เป็นฮิวอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก่อนในช่วงตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับน่าจะลงวันเดียวกันถ้าไม่ลงในวันนี้ก็จะลงในวันพรุ่งนี้แหละนะก็จะเห็นวิธีการเล่นของมันคือ พอเรา ride มาครับเกรด1เป็น ride ให้ดีก็เป็นออกนั่นแหละเพราะออกมีเทคช่อง van เกรด2พยายามตุนบาร์กี้ไว้บนมือนะอย่าไปใช้บาร์กี้นะครับจะ ride เป็นตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ถือว่าเอาไป ride ได้เลยแอคไดเวอร์เนี่ยนะครับหรือว่าจะเป็น ride ตัวชาร์จหมื่นก็ได้เขาเรียกตัวชาร์จหมื่นนะ มันเข้าใจง่ายดีนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ van deck นี้บังคับต้องยืนเป็น rising คือทั้งหมดทั้งมวลครับ ในช่วงที่มันเป็นเกรด0ขึ้น1 2โดยเมกาเทนเนอร์มันไม่สามารถเข้า soul ได้ text มันคือ counter blast 1และ retire ตัวมันเองทำให้จริงๆอ่ะใน soul เราจะเหลือแค่เกรด1เกรด2พอเรา ride ขึ้นเกรด3และมันจำเป็นต้องใช้การ์ดใน soul ประมาณ2ใบ ในช่วงที่มัน stride เป็นเกรด3แต่ทีเนี้ยเราใส่ตัวชาร์จลงมาด้วยเพราะว่าเกิดต้นเกมเราอยากลุมเขานะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราต้องดันให้เขาอ่ะขึ้นไปแตะเส้น3 dam ให้ได้มันถึงจะอยู่ในโซนที่เราค่อนข้างจะปลอดภัยและ combo มันจะง่าย เราต้องดันเขาขึ้นไปได้ถ้าเกิดว่าเราเล่นปุ๊บอ่ะ เราตีนะครับ van ยืน area เรายืน 9,000 แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะได้ trig แน่ๆหรืออะไรแน่ๆเอา 7,000 ไปต่อตูด rear ได้ครับเอาตีนหนามเนี่ยไปไว้หลัง rear แล้วเอาบาร์กี้ลงไปเลยก็ได้พอมันตีปุ๊บถ้าสมมติว่าเขาได้ trig อ่ะ เขาจะเป็นเกรด1หรือเป็นเกรด2ก็ตามเขาเป็น 17,000 หรือ 19,000 ก็ตามถ้าเราเกิดไม่ได้ trigger เราก็จะตีอยู่ที่ประมาณ 16,000 พออย่างนั้นมันจะตีไม่เข้าใช่ไหมพอบาร์กี้ตีไป soul blast 1ให้บาร์กี้กับกองแล้วตีขึ้น 20,000 ไปเลยก็ได้คือเราจะดันน่ะให้มันขึ้นไปเร็วๆที่สุดหรือว่าจะลงเกรด1ใบอื่นไปช่วยตีต้นเกมก็ได้ทำให้ dam เขาอะไปไวๆยิ่ง dam เขาไปไวได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีหรือว่าเช็คเจอคีอะไรก็ตามมันก็เป็นข้อดีของมันนะครับและคือ deck มันจะมีขาเดียวนะมัน จะเลย stride นี้ไปมันทำอะไรไม่ได้มันก็จะจบนะครับนะต้นเกมเมกาเทนเนอร์ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้อ่ะและทีนี้มันจะเข้ามาถึงช่วง ride เลยนะครับขึ้นเกรด3 ขึ้นเป็น Rising คือเราจะมีกี่ dam ก็ช่างแม่งครับนะคือถ้านอกจากโดน clan แห่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรกันมันก็จะตายไปมันก็จะไหลตายแต่ถ้า clan ทั่วไปที่ไม่สามารถโดนแห่ได้นะไม่สามารถแห่คนอื่นได้เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าก็ถือว่าค่อนข้างจะ ถล่มคืนทีเดียว มันก็หนักพอสมควรเหมือนกันยังไงก็ต้องยืนเป็น Rising นะบอกเลยสำคัญมากทีนี้ครับพอเรายืนเป็น Rising เสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องมี บนมือแล้วกัน นะครับคือจะมีบาร์กี้หรือจังเกิลนอนแม็กซิมัมก็ได้ครับ รวมกัน2ใบเป็น text ที่แม่ง soul blast และกลับกองได้เนี่ย2ใบคืออย่างที่เราบอกครับว่าให้มาดูตรงเทคตรงนี้ดีอย่างตัวของ Rising เอง text stride ทับมันเนี่ยมันก็บอกเลยว่า ต้อง call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่หรือรับ boost เอง text ก็บอกเหมือนกันต้อง call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่หรือตัว stride มันก็จะบอกเหมือนกันอันนี้มันไม่ได้บอกว่าให้ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ก็จริงแต่ว่าหลักๆก็คือมันก็ต้อง call อยู่ดีนะครับนะแต่หลักๆหลายๆตัวหลัง Rising เองหรือรับ boost ต้อง call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่บาร์กี้กับมัมคือตัวที่เราจะทำให้ช่องมันว่างได้นั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้ วิธีการเล่นในช่วง stride เนี่ยเราจำเป็นต้องมี dam หงาย2 dam นะครับมี dam หงาย2 dam ถ้าเกิดเมกาเทนเนอร์ต้นเกมเราไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ถ้าเรามีเกิน2 dam มี3 dam อะไรเงี้ยเมกาเทนเนอร์สามารถ counter blast แล้วก็เรียกเกรด1หลักๆให้เรียกตีนหนามออกมาไปเลยนะครับให้วางตีนหนามไว้ข้างหลังทั้งซ้ายและขวาจะถือว่าเล่นง่ายทีนี้ พอเรา set board ปุ๊บให้ stride นะครับเวลา stride มา stride แรกให้ stride ไปในนี่เลย พอเรา stride เสร็จปุ๊บฝั่งตรงข้ามอย่างที่เราบอกคือพยายามกดเขาให้ขึ้น3 dam ให้ได้พอเขาขึ้น3 dam เสร็จปุ๊บเรามีตีนหนามเซตอยู่ซ้ายหลังขวาหลังนะครับถ้าไม่ได้ซ้ายหลังขวาหลังของตีนหนามไม่เป็นไรลงตัวอื่นก็ได้เพราะทุกตัว 7,000 หมดเราต้องการพลัง 7,000 เฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้คือดีที่สุดคือตีนหนามเสร็จปุ๊บ แถวหน้าครับซ้ายและขวาให้เป็นบาร์กี้หรือจังเกิลนอนแม็กซิมัมก็ได้ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีตัว intercept 2ตัวซ้ายขวาแน่ๆ นะครับก็เอาทั้งบาร์กี้ทั้งมัมตีแล้วก็ soul blast ทิ้งให้หมดเลยและส่งบาร์กี้กับมัมกลับ deck ไปให้หมด คือเราถึงใส่ตัวนี้ไงเพราะว่าถ้าเราเกิดมีบาร์กี้2ใบตอนต้นเกมแล้วเราเกิดไป soul blast บาร์กี้เพื่อให้ตีเขาเข้าอ่ะ soul มันจะไม่พอทันทีเพราะเมกาเทนเนอร์อ่ะมันไม่ได้เข้า soul มันโดนโยนทิ้งนะครับพอมันโดนโยนทิ้งมันก็คือ deck แม่งก็บรรลัยชิบหายแล้ว soul มันก็ไปมาเลยต้องใส่เนี่ยมาเติม soul ให้มันเฉยๆและทีนี้พอเราใช้อย่างที่เราบอกคือเราตีตัดเสร็จโดยการใช้บาร์กี้กับมัมตีแล้วก็ส่งทั้งคู่กลับไปใน deck นะครับไลซิ่งที่ stride ด้วยเจ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตีเข้าไปพอตีปุ๊บมันจะเริ่มใช้ text ไลซิ่งก่อนไลซิ่งจะใช้ text counter blast หนึ่งเอาการ์ดหนึ่งใบบนมือเสียบ soul มีอะไรก็เสียบเข้าไปครับไม่ต้องไปคิดมากคือมันต้องมีมือถือคือต้องบอกก่อนนะ deck นี้ที่ต้องเล่นต้นเกมเพราะว่าสุดท้ายมือมันจะหมดสนามก็จะพัง มันเลยต้องเล่นต้นเกมแล้วมันเลย สุดท้ายอะถ้าเราใส่ PG แล้วต้อง PG มายัด soul อยู่ดีครับแล้วก็ถ้า PG มา boost มันก็ไม่ได้อะไรมัน 6,000อะเราอยากได้ 7,000 ก็ counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบย้ายเข้า soul ครับเราจะไปเรียกรับ boost ออกมา เราจะไปเรียกรับ boost ออกมาก่อนเพราะว่าแถวหน้าเราโล่งหมดแล้ว รับ boost ลงมาก็จะบวก 5,000 ตาม text ของ Rising แล้วถ้าตีอ่ะ ถ้าเขามี3 dam ไอเนี่ยตีฮิตอ่ะมันฮิตอยู่แล้วเพราะมันจะเป็น dam ที่4ของเขาพอมันฮิตเสร็จปุ๊บไอตัวเนี้ยมันก็ให้เอามือเข้า soul อีกใบหนึ่งแล้วมันก็จะไปเรียกออกมาคือได้ trigger อะไรก็โยนให้หลังหมดนะเพราะไอตัวนี้ลุกได้ ลงมีตัว skill charge ลงมาไงก็ลุกได้แล้วก็ตอนนี้เป็น 21,000 ถ้าเขาไม่ได้ trigger เลยอ่ะเขาจะไปยืน 16,000 แต่ถึงเขาได้ trigger ยังเป็น 21,000 มันก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันตีเข้าอยู่ดีแต่ถ้าก็ต้องหวังนิดนึงนะครับว่าเขาต้องไม่ได้ trigger นะถ้าเขาโม trigger ก็บรรลัยพอสมควรเหมือนกัน ให้พอไอตัวเนี้ยตีฮิตปุ๊บ ให้ไปเรียกเกรด2หรือเกรด3ก็ได้คู่เนี้ยออกมานะครับสักตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ก็ได้ง่ายดีนะครับพอลงมาเสร็จปุ๊บ ก็สั่งให้มันติด skill charge ไปเลยครับพอมันติดชาร์จไอเทคเนี่ยเทคตัวมันเองก็จะบวก10,000ตัวเนี้ยก็จะบวกให้อีก5,000ก็ตีไปเลยครับอีก wave หนึ่งพอตีเสร็จปุ๊บมันจะกลับ deck พอมันกลับ deck เอารับ boost ครับต่อ boost ตีเข้าไปตีเสร็จปุ๊บ counter blast หนึ่งเอามือเสียบเข้า soul หนึ่งคือจะเห็นว่าใช้มือไป3ใบนะเอามือเสียบเข้า soul หนึ่งเสร็จปุ๊บ มันก็จะกระโดดตัวเดิมออกมาให้ไปกระโดดตัวเดิมออกมาคือเอาง่ายๆครับถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวเสพข้างหน้า2ตัว เราจะตี van เขาใน turn นั้นได้4ครั้ง เราจะตี van เขา turn นั้นได้4ครั้ง4ครั้งเนี่ย พอเขา3 dam ตีตาเซบตาเซบ van ตีมันจะขึ้นเป็น4 dam ไอตัวที่มันโดดครั้งแรกเนี่ยมันจะตี กดเป็น5รับ boost จะกด6แล้วรับ boost จะกดรับ boost จะกดตรงนั้นอ่ะเขาต้องทิ้งการ์ดบนมือ1ใบที่ไม่ว่าจะเป็น heal หรือ PG ก็ตามและตัวที่โดดออกมาจะตีกดเข้าไปอีกเป็นใบที่7คือเขาต้องมีการ์ดป้องกันบนมืออ่ะณ stride แรกของเขาอ่ะให้ได้ถึง2ใบซึ่งต้นเกมครับ ต้นเกม ถ้ามือเขามีพวกนี้เยอะแปลว่าตัวเล่นเขาก็จะไม่มี แต่ถ้าไม่มือเขามีตัวเล่นเยอะๆเขาก็จะไม่มีของป้องกัน คือมันฟาร์มมือไม่ทันต้นเกมเว้ย เราก็เลยใช้ช่องว่างตรงนี้ในการตีเข้าไปอันนี้ยังไม่รวมในกรณีที่แบบว่าเขามีตัว sep แค่ตัวเดียวช่วงต้นเกมสมมุติว่าถ้าเขาเกิดมีตัว intercept แค่1ตัวในช่วงต้นเกมนะครับเราก็จะได้ wave เพิ่มในการตีอัดแหวใส่ van เขาอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันคือมันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆมันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วบาร์กี้หรือว่ามัมเองอ่ะมันสามารถ soul blast แล้วมันก็ตีเข้า van ได้อยู่แล้วแล้วตัวมันก็ส่งกลับ deck ไปหมดแล้วที่เหลือก็ใช้ skill ประมาณนี้เลยแล้วมันใช้ counter blast แค่2ซึ่งเราสามารถล่อให้เขาว่าตี van เราให้ counter blast 2มันทำได้นะครับแล้วก็ต้องบอกตรงว่าไอ deck เนี้ยมันไม่ play safe มันคือ deck ที่มันค่อนข้าง aggressive มากๆพอมัน aggressive มากๆเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้า stride แรกเราปิดเขาไม่ลง ก็พับ deck ได้เลยครับมัน มาแค่นั้นจริงๆถ้ายังพอยื้อๆได้ก็ยื้อๆไปแต่ว่าถ้ามันยื้อไม่ได้จริงๆก็คือจบก็คือจบเลยครับมันไม่ต้องอะไรมากมันคือวัดกันที่ stride หนึ่งแล้วก็จบมันคือ deck ที่เอาไว้เล่นเร็วๆมันคือ deck ที่ค่อนข้าง aggressive อันนี้แอตโตไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเอา Spike ไปเล่นในแง่ไหนแต่รู้สึกว่า แอตโตรู้สึกว่า deck เนี้ยยอมรับตรงๆว่าแม่งเหี้ยดี คือมันเป็นช็อตที่เผลอๆแล้วอยู่ดีก็กดปักปักแล้วเขาก็ตายแบบอ้อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นช็อตอย่างเงี้ยไปเลยทั้ง deck นะครับก็ประมาณนี้ครับลองไปจัดกันดูได้ deck นี้จริงๆมันจะไปหนักตรงแค่ Dragon Maximum แค่นั้นเองที่มันจำเป็นต้องหาคือบาร์กี้อ่ะมันยังเป็นแค่หัว rare มันยังพอ craft ได้แต่มัม มันครับมัน craft เรียกว่ามันเปลืองแล้วกันมันเป็น triple rare นะครับ deck นี้จริงๆจะเปลืองแค่ Rising กับมัมแค่นั้นเองเพราะว่า2ตัวนี้มันถูกบังคับว่าต้องใส่ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับจริงๆใส่ stride อะใส่แม่งแต่ตัวเขียวก็ได้ ไอตัว GR เนี่ยเอาจริงๆส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าจะแลกมาทำไมเหมือนกันนะครับถ้าจะเล่นสายอย่างนี้นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ ถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้าง aggressive ครับ ใครที่แบบไม่ชอบแนวนี้จริงๆก็ไม่แนะนำนะ เดี๋ยวจะมีคลิปเล่นอะไรให้ดูที่มันเป็นประมาณอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าส่วนตัวจะจัด deck ให้มันเป็นอย่างนี้ไปเลยด้วยนะครับประมาณนี้ให้ดูกันแน่ๆนะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนช่องเรานะครับคอนเทนต์ของพวกเราเนาะนะครับก็ฝากด้วยนะครับนะสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้เพียงเดือน35 บาทนะครับฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ